ครั้งก่อนที่เล่นนะมันก็ฟื้น
มันไม่
กูเคยเล่นแล้วเรื่องเนี้ย
พนุ่มกูไหว้ละ
เอา
มึงตลกเกินไปกูจะทำมาหากินไม่ได้แล้วเนี่ย
เอา ก็กูกลัวมันฟื้นขึ้นมา
มันไม่ฟื้นวันนี้เราเล่นทางใหม่ไอ้บิ๊กตาย
ไม่เอาไม่เอา เหรอ
ไอ้บิ๊กตายเดี๋ยวตอนหลังมึงแต่งงาน
จริงเหรอ
ส่วนกูได้กับพระเอกดอกดิน
เหรอและที่มีดำดงออกมาด้วยใช่ไหม
อันนั้นมันเรื่องสาบซ่อนรัก มึงเล่นอะไรนั่งหน้าเนี่ยมึงจะเล่นจนนุ่นจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
ให้มันเป็นก่อนที่จะมาเล่นแล้ว
ไม่เกี่ยวกันมึงเชื่อกูเหอะเอาบอกกุ้ง
ไม่เอา
เอาเถอะ
ไม่เอาแล้ว
เอามึงลองหลับตาดูมึงลองจินตนาการดูว่ามึงเป็นเจ้าของบ่อกุ้งมึงลองจินตนาการดู
หลับตาทำไมเรา มันจะดีเหรอได้ไปปลอมตัวนะเป็นคนอื่นเนี่ย
มึงลองจินตนาการดู
เอา
บ่อกุ้ง
บอกกุ้ง
บ่อกุ้ง
เฮ้ย
นู่นนู่นนู่นแม่พิสมัยมาขอซื้อกุ้ง200 โล
แม่จ้าหวัดดีจ้าแม่จ้า
นี่เสียง
ซื้อกี่โลจ้า
นู่นนู่นหลวงพ่อมาเหมาอีก500 โลนู่น
นมัสการจ้าหลวงพ่อ
นี่นู่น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 ลุงพลมาซื้ออีก1,000 โล
เฮ้ย คนไหนเนี่ย
พลอเนกลาภ
ก็
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหซื้อเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย
เห็นนะบอกกุ้งเบลอเลยวะ
เอ้ยมึงเห็นอะไรไหมเห็นยังเห็นยัง
เห็น
เห็นอะไรเพื่อน
เอ๊ะ แต่กูเห็นเป็ดมึงเต็มบ่อกุ้งหมดเลยเนี่ย
ไอ้ทิ
นี่มึง
ไอ้ทอง
เดี๋ยวมึงเอา
ไอ้ทอง ไอ้พ่ายจะฆ่ากูในจินตนาการ
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงเรียกตัวเองเหรอ
ไอ้ทอง
เอา
ยังไง
เห็นแล้วเห็นแล้วบอกกุ้งแล้วเอาก็เอา
เอาเปล่า เอานะ
เออ
นะ
รัชดา
ว่าใช่รัชดา
หรือว่าห้วยขวาง
มันไม่เกี่ยวกับเขา
ให้ธรรมราชาดูแลเพื่อเข้ามาอาภิเษกสมรสกับ อารยา
อารยา
ข้อยืนยันว่าบุคคลทั้งสองคนนี้ คือตัวจริง ลงนาม สิงหราช
สิงหราช แสดงว่าไอ้นี่ต้องเป็นเจ้า
เฮ้ย มันเป็นอะไรอีกแหละเนี่ยไอ้ทิ้ง
ลื่นมันลื่น
โอ้โหก็ไม่ต้องยืนสิให้มัน
เฮ้ยไอ้ทอง
เรียบร้อยหน่อย
มันเป็นเจ้าเว้ย
ก็เป็นเจ้าตื่นเต้นอะไรนักหนาเนี่ย
ก็ตื่นเต้นสิมันเป็นเจ้าอะ
แล้วไงจะ อ่ะครบแล้วสี่ขามาเรียกมาเลย
มึงในบ้าการพนันไม่ใช่กู
อ่ะแล้วเจ้านะ
เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เจ้าแผ่นดินเนี้ย
อ๋ อเจ้า
เออ
เออดีเลยจะได้บนเลยขอสักหน่อย
มึงไปฟังที่ไหนมาเนี่ยเจ้าปกของแผ่นดิน
อ้าวอ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็เออก็ปลูกเลยสิ
เออ มึงจะพูดทำไม
เอาไม่เคยดูเลย
ทำไม